สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกแพงพวยฝรั่งนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะนี่ค่ะ นะคะ เรามาทำกันนะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ มาทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 85 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 25 เซนติเมตรนะคะจำนวน 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มจากเส้นยาวกันก่อนนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะ ให้เหลื่อมกันประมาณ3เซนติเมตรนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ นะคะ เอาริบบิ้นด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่1ค่ะจับมา เส้นที่2สวมมาในเส้นที่1เส้นที่3สวมมาในเส้นที่2เส้นที่4ค่ะสอดมาในรูที่1นะคะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่3ขึ้นมา นี่ค่ะ ดึงเข้ามานะคะ นะ เอาเส้นที่1ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่2พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่3พับเฉียงลงมา เส้นที่4พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้น8เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่1ค่ะจับขึ้นมา เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ4เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นไว้ ต่อมานะคะ เราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมานะ เราจะเอาเส้นล่างสุดนะคะ เส้นนี้นะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3ค่ะ รวบเข้ามาแบบนี้นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับเลยนะ แล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ เราจะจับริบบิ้นนะ พาดข้าม3เส้นไปนะคะ จับพาดข้าม3เส้นไป พาดข้าม3เส้นค่ะ จับพาดข้าม3เส้นไปค่ะ พาดข้าม3เส้นนะคะ เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี้นะ เอาเส้นนี้นะคะ จับพาดมา แล้วก็สอดเข้าไปในรูนี้ เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมานะคะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะ จับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3ค่ะ นี่นะคะ ในแบบนี้นะ เราก็จะพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ กลับมาด้านนี้นะ เอาเหรียญ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะ เสร็จแล้วก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลยนะ ดึงให้กระชับเข้ามาค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ แล้วก็สอดลอดไปค่ะ สอดลอด3เส้นไปนะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ สอดลอดไปเลยค่ะ นะคะได้แบบนี้นะเราก็จะพลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ กลับมาด้านนี้นะจับริบบิ้นนะคะบิดม้วนมาด้านนี้ค่ะ แล้วก็สอดคล้องเข้าไปในด้านในนี้นะคะ คล้องเข้าไปในด้านในนี้ แล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ นี่นะคะจับบิดม้วนมานะคะแบบนี้นะแล้วเราก็สอดเข้าไปในด้านในหน้าเส้นของตัวเองนะคะ สอดเข้าไปในคล้องด้านในหน้าเส้นของตัวเองนะคะแล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ จับบิดมาค่ะบิดมาแบบนี้เลย แล้วก็สอดคล้องเข้าไปในหน้าเส้นของตัวเอง นะคะ นี่นะคะเราก็จะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จับริบบิ้นนะคะตะแคงแบบนี้นะพับขึ้นด้านบนนะคะบิดม้วนลงมานะแล้วก็สอดเข้าไปค่ะ แบบนี้ พับขึ้นด้านบนแล้วก็บิดม้วนลงมาค่ะทำแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ นี่นะทำแบบนี้ทุกเส้นเลย นะคะเราก็จะได้แบบนี้นะพอเราได้เส้นกลีบแบบนี้นะคะแล้วก็พับขึ้นด้านบนนะ พับขึ้นไปนะคะพับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปด้านบนนะคะ สอดกลับขึ้นไปหมดทุกเส้นทุกแปดเส้นนะคะทั้ง8เส้นเลยนะคะ นี่ค่ะพอได้แบบนี้เราก็จับตะแคงมาด้านนี้ พับมาด้านหน้านะคะแบบนี้นะ พับลงมาค่ะบิดม้วนมา บิดม้วนมาแบบนี้นะเราข้ามเส้นนี้มานะคะจะได้แบบนี้นะ เราจะได้กลีบแบบนี้นะคะเราข้ามมาหนึ่งเส้นนะคะสอดมารูนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะ พับมานะคะ ดึงมาให้สุดนะ พับแล้วก็ดึงมาให้สุดนะคะ บิดม้วนมาค่ะ สอดในรูมา เส้นสุดท้ายค่ะ พับมา บิดม้วนมานะคะ สอดเข้าไปในรูนี้ ก็ทะลุลงไปด้านล่างนี้นะคะ นะ ดึงลงมา นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะพับสอดกลับขึ้นด้านบนนะ พับนะคะ แล้วก็สอดกลับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ แล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ปลายริบบิ้นเราก็ตัดทิ้งได้เลย นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ เราต่อมานะคะ เราจะเอาริบบิ้นความยาว 25 เซนติเมตรที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ เราก็จะเอามา สอดเข้ามานะ สอดเข้ามาตามรูนี้นะ สอดมาแบบนี้ค่ะ เหลือปลายไว้นิดนึงนะคะ เวลาเราสอดกลับขึ้นไปเก็บนะ เราจะได้เห็นปลายริบบิ้นนะคะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ พับริบบิ้นมาเนี่ยนี่นะคะ บิดม้วนลงมาค่ะ แล้วก็สอดลงไป นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ พับมานะคะปิดมาลงแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดลงไปค่ะ นี่ค่ะ พับมานะบิดลงมา นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จะสอดกลับนะคะสอดใต้ปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นะคะ สอดใต้เส้นนะคะที่เราเหลือปลายริบบิ้นไว้นี่นะ สอดกลับขึ้นไปค่ะ ดันไว้ด้วยนะคะดันกลีบไว้ด้วยนะเดี๋ยวกลีบจะกลับย้อนกลับขึ้นไปนะคะถ้าเราดึง นี่นะแล้วก็จะปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะสอดใต้ริบบิ้นนี้นะ สอดใต้ปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้ นะคะแล้วก็ดึงขึ้นไป นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จะทำอีกชั้นหนึ่งนะคะพับมาด้านนี้นะแล้วก็พับลงมาค่ะ สอดเข้าไป นี่นะคะ เอาใหม่นะคะพับมาด้านนี้ พับลงมาด้านนี้ค่ะ แล้วก็สอดไปนะคะ แบบนี้ดันไว้นิดนึงค่ะนี่ค่ะแล้วก็จะได้กลีบแบบนี้นะ พับมานะคะแล้วก็พับลงมาแบบนี้ค่ะสอดเข้าไป นะแล้วก็ดึงลงมาค่ะ พับมา พับลงมาค่ะ แล้วก็สอดไปนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็สอดกลับขึ้นไปเก็บนะคะ พับกลับขึ้นไปเก็บนี่ พับขึ้นไปค่ะ แล้วก็เก็บ นะคะ นะ พอได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะ นี่นะคะ เราก็เสร็จแล้วนะคะ ดอกแพงพวยฝรั่งนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ